สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch นะครับ ตัวซีรีส์แปดนะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็น Apple Watch ตัวซีรีส์แปดนะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้แค่แกะมาถ่ายรูปเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ มันเป็นมือหนึ่งเลยเนาะ แค่แกะมาถ่ายรูปเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะ เอามาให้ดูกันชัดๆนะครับว่า มันยังไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ นี่นะฮะ นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ โอเคมาดูด้านหลังนะครับ จะมีรายละเอียดของเขาบอกด้วยนะครับ ขออนุญาตเช็ดนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ Apple Watch นะครับ ตัวซีรีส์แปดนะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ตัวที่เป็นตัว จี พี เอส and แอล ที อี นะครับ หรือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีวงแดงๆตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ยังไม่ได้ใช้งานเนาะ นี่นะครับ คลิปๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวสายล็อกนะครับ สายเส้นยาวแล้วก็สายเส้นสั้นนะครับ ยังไม่ถูกใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวสายชาร์จของเขานะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มากันครบกล่องนะครับผม มาดูที่หลังกล่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ Apple Watch นะครับ ตัวซีรีส์แปดนะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไทยนะครับผม เป็นตัวสี silver เนาะ เป็นอลูมิเนียมตัว cellular หรือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับผม ประกันยาวๆนะครับ ประกันยาวๆหนึ่งปีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ